คุณแม่อัศมา2 ขวบพูดรู้เรื่องสื่อสารได้หมดทุกอย่าง แต่น้องชอบดูการ์ตูนในทีวีจะมีผลเสียตามมาไหมคะ จริงๆเรื่องการ์ตูนเรื่องอะไรเนี่ย ครูอยากแนะนำให้คุณแม่ ใช้เวลาน้อยที่สุดเนาะไม่ควรเยอะมากนะคะ ไม่ควรถึงเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยยังไม่เหมาะนะคะ เพราะว่า ถ้าเรามีความกังวลว่าลูกเราดูแปลกๆนะคะ ถ้าลูกเราดูแปลกๆไปพัฒนาการดูไม่สมบูรณ์เต็มที่ หรือแม้แต่น้องที่มีพัฒนาการดีปกติดี เราก็จะไม่ปล่อยน้องแช่กับทีวีเป็นเวลานานนะคะ อาจจะจัดเวลาร่วมกันนะคะ เราจะต้องมีสิ่งทดแทนนะคะ เดี๋ยวไปเล่นอันนั้นกันเนาะ เดี๋ยวแม่พาไปเดินเล่นนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะให้ดู 15 นาที 20 นาที อะไรแบบนี้นะคะ อันนั้นพอได้นะคะ ต้องสมดุล <chuckles> ความสำคัญคือต้องสมดุลนะคะ มีการโต้ตอบได้ดีแล้ว แต่ก็ยังมีความสุ่มเสี่ยง เพราะว่าช่วงวัย3 ขวบถึง จริงๆ 3 ขวบนี่ยังไม่ให้ดูเลยนะคะ แรกเกิดถึง 3 ขวบนะคะ จะไม่ให้ดูจอเลยนะคะ หรือหลังจาก 3 ขวบไปแล้วนะคะ หลังจาก 3 ขวบไปแล้วนะคะ ตามงานวิจัยเนาะ ตามงานวิจัยแล้วก็คิดว่าเป็น ระยะที่ปลอดภัยสำหรับเด็กก็คือเวลาอยู่ที่ 15 นาทีต่อวัน 15 นาทีต่อวันนะคะทุกคนเนาะ
Okay, okay, okay.